จำเลยก่อสร้างอาคาร เมื่อจำเลยเปิดหน้าต่าง หน้าต่างนั้นล้ำเข้ามาในที่ดินของโจทก์ ขอให้ปิดหน้าต่างนั้นอย่างถาวร ฟ้องได้ไหมนะครับ เรื่องนี้ว่าด้วยจำเลยได้ก่อสร้างอาคารซึ่งที่ดินอยู่ติดกัน แต่จำเลยก่อสร้างอาคารซึ่งมีความสูงกว่าบ้านของโจทก์ จำเลยได้ติดตั้งหน้าต่างซึ่งเป็นบานเปิดปิด แต่เมื่อจำเลยเปิดหน้าต่างนั้น หน้าต่างบานหน้าต่างรวมแล้ว2บาน เมื่อเปิดแล้วล้ำเข้ามาในที่ดินของโจทก์ และจำเลยนั้นได้ทิ้งขยะเข้าไปในบ้านของโจทก์ ต่อมาโจทก์ฟ้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ปิดหน้าต่างนั้นอย่างถาวร ซึ่งรุกล้ำเข้ามาในที่ดินของโจทก์ ในคดีดังกล่าวทนายก็ได้ยื่นฟ้องให้แก่โจทก์ว่าจำเลยก่อสร้างอาคารรุกล้ำเข้ามาในที่ดินของโจทก์ขอให้ปิดหน้าต่างนั้นอย่างถาวร ศาลได้พิจารณาเหตุการณ์และภาพถ่ายอาคารต่างๆเกิดขึ้น เมื่อได้มีเจ้าหน้าที่ที่ดินได้มาทำรังวัดนะที่ดินไม่ได้รุกล้ำแต่หน้าต่างนั้นเมื่อมีการเปิดหน้าต่างแล้วล้ำเข้ามาในที่ดินของโจทก์ ศาลจึงได้วินิจฉัยในปัญหาดังกล่าวว่า และมีคำพิพากษาให้จำเลยนั้นปิดหน้าต่างอย่างถาวร เพื่อไม่ให้ลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของโจทก์นะครับ เรามองคดีดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย คือบ้านของจำเลยนั้นอยู่สูงกว่าบ้านของโจทก์แต่เมื่อจำเลยเปิดหน้าต่างสิ่งปฏิกูลก็ตกไปที่บ้านของโจทก์ทำให้โจทก์นั้นเดือดร้อนรำคาญ แล้วก็โจทก์ก็เลยฟ้องขอให้ปิดหน้าต่างดังกล่าวอย่างถาวรศาลก็ได้เห็น แล้วก็พิจารณาคดีแล้วสั่งให้มีคำพิพากษาให้ปิดหน้าต่างนั้นอย่างถาวรเพื่อไม่ให้ลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของโจทก์ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายหากท่านมีปัญหาโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้การปรึกษาครับสวัสดีครับ